สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาพบกับบ้านเดี่ยวของบริษัท ที เอช Happy Home อีกหลังนึงนะครับ เป็นหมู่บ้านสินธานีคลองห้าธัญบุรีนะครับผม สินธานีหลังนี้อยู่ในซอย สิบเก้า นะครับผมเข้ามา จากถนนเมนอยู่ซอย สิบเก้า ซ้ายมือนะครับ หลังนี้เป็นบ้านเนื้อที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ตารางวานะครับผมเป็นบ้านเนื้อที่เหลือเยอะๆเลยทีเดียว มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ ตอนนี้ช่างรีโนเวทไปแล้วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวเรามาชมภายในบ้านกันครับ ครับ เดี๋ยวเรามาชมภาพกว้างๆหน้าบ้านนะครับ อันนี้เป็นภาพหน้าบ้านนะครับ อันนี้เป็นซอย สิบเก้า นะครับ ตอนนี้ช่างรีโนเวทไปแล้วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ช่างมาตัดต้นไม้อยู่นะครับ บ้านเลขที่ สามสิบเอ็ดทับสองสี่สี่ นะครับ หลังนี้จะเป็นไซส์ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ตารางวานะครับผม เป็นบ้านหลังมุมมีเนื้อที่เหลือรอบบ้านเลยนะครับ หลังนี้จะมีพิเศษคือด้านบนจะมีสามห้องนอนนะครับ แล้วจะมีห้องอเนกประสงค์ด้านล่างหนึ่งห้องนะครับ อันนี้หลังคาเมทัลชีทนะครับ ช่างทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บุด้วย พี ยู โฟมนะครับผม ซับเสียงอย่างดี เดี๋ยวมาดูด้านข้าง หลังนี้มีเนื้อที่เหลือด้านข้างนะครับ กว้างๆกันเลยทีเดียว จุๆเลยนะครับ หน้าต่างจะเป็นบานสไลด์ทั้งหลังนะครับ อันนี้เนื้อที่เหลือด้านข้างเดี๋ยวเราจะเดิน เดินรอบบ้านให้ดูนะครับ ที่เหลือจุๆกันไปเลย นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินให้รอบบ้านเลยนะครับ อันนี้ช่างกำลังทำครัวอยู่นะครับ ด้านหน้านี่เดี๋ยวจะปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในครับผม ตอนนี้ช่างกำลังปูกระเบื้องกันอยู่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นกระนิโต้แผ่นใหญ่ครับผม สวยงาม หลังนี้ด้านล่างจะเป็นกระจกทั้งหลังนะครับ สว่างมากนะครับ อันนี้มาดูพื้นที่ครัวนะครับ หลังบ้าน อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ซิงค์ครัวขึ้นให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ กระเบื้องผนัง
แยกโซนให้ เป็นที่
อันนี้เป็นครัวใน
ทำกับข้าวตั้งแก๊ส
นะครับ ข้างบนปูกระเบื้องอยู่เหรอ อันนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ด้านล่างนะครับ มีห้องอเนกประสงค์ด้านล่างให้หนึ่งห้องนะครับ จะทำเป็นห้องนอนก็ได้ ห้องเก็บ ของ ห้องเก็บรองเท้า อันนี้เป็นห้องน้ำด้านล่างนะครับ กระเบื้องเลาะใหม่ทั้งหมด สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวด้านบนปูกระเบื้องอยู่นะครับ อาจจะเดินเหยียบไม่ได้ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมด้านข้าง รวมๆนี่นะครับ ช่างกำลังปูกระเบื้องอยู่ด้านบนจะเป็นสามห้องนอนนะครับผม สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำด้านบน ช่างกำลังปูกระเบื้องกับเก็บสีอยู่ครับผม ครับตอนนี้ชมภาพรวมๆก่อนนะครับพอดีปูกระเบื้องอยู่ยังเข้าไปเหยียบไม่ได้ หลังนี้จะเป็นสามห้องนอนนะครับ สองห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ใครหาบ้านอยู่นะครับโซนคลองห้าธัญบุรีนะครับผม หลังนี้หมู่บ้านสินธานีคลองห้าธัญบุรีนะครับมีเนื้อที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ตารางวา สามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องอเนกประสงค์นะครับติดต่อมาได้นะครับ ที่บริษัท ที เอส Happy Home นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด หก เก้า หก เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ หก เจ็ด แปด แปด นะครับสวัสดีครับผม